และที่จะไปภาคใต้นี่คือส่วนใหญ่วัดพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ที่จะไปภาคใต้เห็นทราบมาว่าวัดส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่ไม่มีเจ้าภาพกฐินด้วย
อืม โอ
ดีนะจริงๆในภาค้ใต้ยังมีหลายวัดนะคะคุณผู้ชมที่
ใช่ ครับ เนี่ยนะฮะ ก็ตามรายงานเนี่ยบอกว่าพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวเขาไปต่อกันที่ภาคใต้
อืม อืม
กับงานกฐินและผ้าป่า สามร้อยสิบสอง วัดชายแดนใต้นะฮะ
อ๋อ
เอา
ดีมากเลย
เอาภาพมาให้ได้ดูกันก่อนนะฮะ ว่างานนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
และผ้าป่า สามร้อยสิบสอง วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ตกค้างกฐิน ไม่มีเจ้าภาพกฐิน หรือเป็นการทอดผ้าป่าช่วยเหลือวัดที่ลำบาก เพราะวัดที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนทั้ง สี่ จังหวัด คือ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา บางอำเภอ ประสบกับเหตุการณ์ความไม่สงบ และความสูญเสียมาอย่างยาวนาน ทำให้วัดวาอารามต่างๆ ทรุดโทรมลงไปมาก ด้วยเหตุนี้ พระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล จึงร่วมกับกรมการศาสนา จัดทอดกฐินและผ้าป่าครั้งนี้ขึ้น โดยงานนี้จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จังหวัดสงขลา ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ถ้าใครมีจีวร มีผ้าไตร ก็สามารถนำไปร่วมบุญได้ ใครมีจตุปัจจัย สามารถนำเหรียญบาท ห้าบาท สิบบาท หรือแบงค์ยี่สิบ ไปร่วมหยอดตู้ ซึ่งทุกวัดจะมีตู้วางไว้ตรงที่นั่งของแต่ละวัด ขอฝากช่วยแชร์บุญนี้ และขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานบุญครั้งนี้ด้วยกัน
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เมื่อกี้ก็ขึ้นเลขให้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครอยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ไม่สะดวกไปก็สามารถที่จะโอนมาได้นะคะ
อ่า ครับ เออเอาเดี๋ยวมีภาพไหม
อืม
เดี๋ยวขึ้นค้างให้ทุกท่านหน่อยเพราะว่าผมกับยายไหมนี่คุยกันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวร่วมทำบุญกันหน่อย
สามร้อยสิบสองวัดอะชายแดนใต้อะอืม
สามร้อยสิบสองวัด นี่ยายไหมบอกเดี๋ยวบริจาคเลย สามร้อยสิบสอง บาท
ค่ะ
เออ นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
อ่า
ธนาคารกสิกรไทย
ค่ะ
ชื่อบัญชีมูลนิธิพระธรรมวิทยากรไทย
ค่ะ
ในแดนพุทธภูมิ ใช่ไหม
ค่ะแคปหน้าจอไว้ก็ได้คุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้นะคะพระธรรมโพธิวงศ์นะคะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วย
เออ เออนะฮะ
นี่แหละค่ะ
อนุโมสาธุกับแฟนๆรายการ The People Show ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ